สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้ามืดนะคะ เหมือนฝนจะตกนะคะวันนี้ คิดว่าไม่แน่ค่ะ เพราะว่าอาทิตย์นี้เห็นพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าน้องหิมะจะมานะคะ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละค่ะ เพราะว่าอากาศกำลังจะกลับมาติดลบเหมือนเดิมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่2หรือ3องศา หรือว่า1องศายังก็ไม่แน่ใจนะคะ ยังไม่ได้ดูอากาศเลยนะคะ พยากรณ์อากาศนะคะ แต่ยังไงก็คือวันนี้พร้อมแล้วค่ะ ในการเดินทางต่อให้น้องหิมะมาก็เดินได้ค่ะ เพราะว่าเตรียมรองเท้าไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่อยากให้แบบว่าอายแบบไม่สามารถเดินได้นะคะถ้าน้องหิมะตกมาปุ๊บปับนี้เราก็ไปกันดีกว่านะคะ วันนี้เรามาสายด้วยล่ะค่ะ เมื่อกี้ก่อนจะออกมาก็ไม่ได้มองน้องแมวแล้วค่ะ น้องแมวก็เดินมาคอเคลียร์ก็เลยเหมือนแบบเตะน้องไป ก็เลยหาน้องไม่เจอนะคะแล้วแม่มาส่งเลยนะคะ วันนี้นี่ค่ะ เดินมานี่ก็ได้จะครึ่งทางแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองออกสายหรือว่ายังไงนะคะ นี่ ถนนเส้นนี้ไม่มีใครเดินเป็นเพื่อนเลยนะคะโอ้ยมันไปไหนหมดเนาะเพื่อนเอี้ยงเพื่อนร่วมทางเอี้ยงนี่เนาะหายากนะคะ นี่แหละค่ะแต่ละบ้านนี่ไงคะโอ้มันดักเอาง่ายว่าคือ ตอนนี้อีกไม่กี่นาทีก็จะ8 โมงนะคะ ซึ่งเป็น8 โมงที่อึมครึมอย่างนี้แหละค่ะ ดีนะคะนี่ที่มีไฟพอเดินทางได้ เพราะว่าถ้าไม่มีไฟให้แสงสว่างก็น่ากลัวนะคะ ที่นี่บอกได้เลยค่ะ มาถึงสะพานลอยเมื่อไหร่ล่ะคะต้องถ่ายค่ะ วันนี้เหมือนแบบน่ากลัวนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรเป็นที่แบบ แสงสว่างแบบแวววาวขึ้นมาเลยนะคะ นี่แหละค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ คือถ้าไม่มีไฟน่ากลัวกว่านี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เลิกโรงเรียนแล้วนะคะ ไม่ใช่เลิกนะคะ คือขอครูออกมาทำธุระนะคะ ครึ่งวันบ่ายค่ะ ออกมาตอนบ่ายประมาณบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองนะคะก็แค่โดดแค่ชั่วโมงเดียวเองนะคะ ไม่เป็นไรเนาะจะพาเพื่อนไปทำธุระในเมืองเหมือนเมื่อวันศุกร์อะค่ะ
โหยที่รัก
เพราะวันศุกร์เราไปนั่งเล่นทั้งวันนะคะ ก็ไม่ได้ธุระอะไรขึ้นมาเลย วันนี้ไปใหม่
Your room in the B4 you have maybe 26, right?
นี่แหละค่ะ วันนี้บรรยากาศหนาวมากเลยนะคะ เมื่อเช้าก็ว่าหนาวแต่พอมีแดดนิดหน่อย
High มาก
เห็นอยู่ไกลๆก็สวยนะคะนู่นนะคะ โอ้ยหนาวค่ะลมก็แรงแรงนะคะ ที่นี่นี่ ทุกที่ค่ะคือลมแรง ดูในมือถือเหมือนน้องหิมะจะมาเร็วๆนี้ค่ะ ไม่พรุ่งนี้ก็วันนี้แหละค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วนะคะ รถก็กำลังวิ่งนะคะ ยังเหมือนนั่งแบบนั่งหันหลังให้ยังไงล่ะคะ รถก็นั่งได้ทั้งหันหน้าเข้าหากันใช่ไหมคะ ก็คือรถวิ่งไปข้างหน้าแต่ยังถ่ายด้านหลังให้ดูนะคะ คงไม่งงกันนะคะ บรรยากาศตอนบ่ายสองยังไม่ค่อยมีคนเลยนะคะ เป็นทุกเหมือนกันทุกที่นะคะนี่ ไม่ว่าที่ไหนเงียบๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็นั่งไปอีกนานอยู่นะคะกว่าจะถึงว้าวมีสาวสวยเข้ากล้องด้วยค่ะ
เดี๋ยวซื้อไปกล่องเปล่าทำไม
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงฮากาเนมีแล้วนะคะ นี่แหละค่ะอีกหลายป้ายอยู่นะคะ วันนี้นั่งรถได้เห็นทุกอย่างเลยนะคะ ข้างนอกก็หนาวนะคะ ประมาณหนึ่งนี้นะคะ เราจะเข้าสถานีแล้วค่ะ ไม่ใช่สิคะป้ายนะคะ จอดไม่นานนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้จะสวยนะคะ ก็สวยทุกที่ละค่ะของที่นี่ เพียงแต่ว่า จะได้มีเวลามานั่งรถรอบเมืองถ่ายหรือเปล่านี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะนู่นนะคะ นี่นะคะ สวยค่ะสวย ค่ะแล้วรถก็ออกจากป้ายฮากาเนมีแล้วนะคะ ก็จะวิ่งไปวิ่งไปนะคะ โอ้โอรถสวนมานะคะ ยังชอบตรงนี้นะคะ ตรงที่รถวิ่งสวนกันมานี่แหละค่ะ นู่นนะคะเราก็จะได้เห็นนะคะ เพราะว่ายังนั่งก็ถ่ายแบบว่า รถวิ่งไปข้างหน้าแต่ยังถ่ายย้อนหลังอย่างนี้อะไรประมาณนี้แหละค่ะ ซึ่งก็ดีนะคะ คิดว่าคงไม่ลายตาใช่ไหมคะ บางทีก็อาจจะมีถ่ายแบบเหมือนรถวิ่งมั่งอะไรมั่งประมาณนี้แล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงสถานีที่นั่งกับเพื่อนลงนะคะ สถานีนี้แหละค่ะ ที่ลงบ่อยนะคะ ก็คือเริ่มจำได้แล้วนะคะ เดินลงแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนฝั่งนู้น ก็จะเดินทะลุไปถึงนอละมอนะคะ จำได้อยู่นะคะ นี่แหละค่ะ ตอนนี้ก็นั่งรถชมเมืองไปพลางๆนะคะ เพราะว่าอีก2หรือ3ป้ายนี่แหละค่ะก็จะถึงที่หมาย นี่นะคะ ก็จะเห็นแบบว่าผู้คนเดินแล้วก็แต่งตัวเป็นแบบ ยังไงนะคะต้อนรับหน้านี่ค่ะถึง ลาตเตียแล้วนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะที่ยังบอกว่า เหมือนพิพิธภัณฑ์ที่เปิดให้คนเข้าไปเที่ยวนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะนั่นแหละค่ะข้างบนตรงข้ามกับสถานีรถไฟหรือว่าสถานีเมโทรใหญ่เลยนะคะ ตรงกันข้ามก็เป็นสถานีใหญ่เลยนะคะ นี่แหละค่ะ ตรงนู้นก็เป็นห้างจำได้ไหมคะที่ยังพามาวันก่อนนู้น ตอนนี้เราก็ลงจากรถแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเดินเดินไปนี่แหละค่ะ ไปยื่นเอกสารเฉยๆนะคะ ที่เหลือก็จะไป เดินดูของอะไรนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเหมือนของบางอย่างของใช้บางอย่างมันจะหมดนะคะ มาถึงในเมืองแล้ว บรรยากาศล่ะคะ ก็ดีนะคะ ดีเหมือนทุกวันแหละค่ะ คือมีลมหนาวไม่ได้ แบบไม่ได้กวนนะคะนี่คือพูดเรื่องจริงนะคะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมคะ นู่นนะคะ ดีนะคะเราจะไม่วิ่งมาไม่งั้นซวยแย่เลย เสร็จแล้วนะคะ มาหยอดที่ตู้นะคะ
ไปตรงไหนก่อนดี
วันนี้แล้วแต่เพื่อนนะคะ วันนี้เราไม่ต้องเข้าไปนั่งในเกล่านะคะ
ไปร้าน sex toy ก่อนไหม
ไปค่ะ เห็นไหมเนี่ยเข้าในวิดีโอเนี่ย <laughs> ไปค่ะ ไปหมดค่ะ
Miss Red Miss Red Baby
นี่นะคะ เราก็จะไปแล้วนะคะ ร้านแรกคนนี้ก็ไปกันหมดแล้วค่ะ
Hi baby, I miss you too.
ไหนๆก็กอดคอกันโดดเรียนพร้อมกันแล้วนี่ค่ะสองคนนี้รักกันจะตายไปค่ะ
Mama.
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ข้ามมาเดิน ถึงไหนแล้วก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ายังไม่คุ้นนะคะ เส้นนี้ ต้องได้มาบ่อยๆแล้วค่ะถึงจะคุ้น แต่ตึกเห็นไหมคะตึกรามบ้านช่องเขาก็สวยนะคะ เพื่อนอ๋อน่าจะมาร้านไอ้นี่ค่ะ ร้านพวกขายของมือสองนี่แหละค่ะ ทอดปักนี่ยังจำได้ค่ะ ใช่ละค่ะ แม่นเลยนะคะ เนี่ย เข้าไปกันดีกว่าค่ะ
Yeah.
เราก็ออกมาจากร้าน
Also fight with my husband.
จะบอกว่าเรียกว่าเป็นร้าน sex toy ก็แล้วกันนะเมื่อกี้ค่ะ เข้าไปดูนิดๆหน่อยๆค่ะ หาประสบการณ์ดู เพราะว่าเพิ่งเคยเห็นนะคะอยู่ที่ประเทศไทยเรามันเป็นอะไรที่ต้องห้ามใช่ไหมคะ ไม่มีค่ะร้านอย่างนี้ อันนี้ก็เปิดโลกทัศน์นะคะ แต่แค่มาถ่ายรูปให้ดูเฉยๆนะคะ เข้าไปดูก็หลากหลายแล้วค่ะ แล้วเราก็จะไปหาฉีดน้ำหอมกันนะคะ ไปกันดีกว่าค่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะ แต่นั่งเด่นเป็นสง่าอยู่เลยนะคะ เห็นไหมคะ ฝั่งนู้นก็เป็นนู่นๆนะคะเขานั่งอยู่คนเดียวนะคะ ถ้าฝนตกมาเนี่ยเขาเปียกเลยนะคะนี่ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าที่ไหนนะคะแต่ยังถ่ายให้ดูหมดนะคะ วันนี้นี่ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2จะครึ่งแล้วล่ะค่ะ ก็มาได้ถ่ายให้ดูอีกแล้วนะคะร้านนี้น่ารักค่ะโอ้ย ของให้เด็กนะคะนี่ นี่แหละค่ะ ร้านที่เข้ามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจ้ะอันนี้เป็นสาขาใหม่นะคะ อุ๊ยอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้น่ารักค่ะ ว้ายเป็นเบอร์เกอร์ค่ะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยอุ๊ยน่ารักค่ะร้านนี้ มีของอย่างงี้เยอะมากเลยนะคะ เป็นของ เหมือนเป็นของขวัญน่ะค่ะ น่ารักๆค่ะ ดูสิคะอุ๊ยเห็นแล้วก็อยากได้เลยนะคะ ของขวัญเนี่ยน่ารักๆคนก็เยอะด้วยค่ะไอ้นี่ไงคะ สมัยเด็กๆเราก็เล่นกันนี่แหละค่ะหม้อข้าวหม้อแกง อย่าว่าไปนะคะ สมัยนี้ก็เล่นได้นะคะหม้อข้าวหม้อแกง อันนี้ก็ กระดานเขียน ABCD นะคะฮะ ไดโนเสาร์ นู่นน่ะค่ะ ทุกอย่างเลยนะคะ <laughs> แล้วเพลงก็เปิดเพราะด้วยนะคะนี่ ไม่รู้จะออกง่ายหรือเปล่านะคะจากร้านนี้ อันนี้เป็นจานน่ะค่ะ โอ้โฮน่ารัก อันนี้เป็นกล่องคะ อันน่าจะเป็นกระปุกออมสินนะคะ ถ้ายังดูไม่ผิด ค่ะ เมื่อกี้ไปลอง test หูฟังนะคะ ไม่โอค่ะ เพื่อนบอกว่าให้จะเอาแบบเป็นบลูทูธที่แบบไร้สายไปเลยน่ะค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปที่ Stockmann นะคะ ไปที่ที่เราชื่นชอบนะคะ ซุ้มดอกไม้ก็สวยนะคะ นี่แหละค่ะ อย่างที่ยังเคยพูดฟังว่าคือตึกทุกตึกเขาเชื่อมกันถึงกันหมดเลยนะคะ ก็เลยเดินสบายเลยนะคะ เห็นไหมคะ ได้สี่ฟ้าห้าทางนะคะ จะเข้าจะออกน่ะค่ะ เราก็ไปกันดีกว่าค่ะ ถึง Stockmann แล้วนะคะ ไม่ค่อยมีคนนะคะ เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าเพื่อนเห็นไอ้แก้วคล้ายๆกับแก้วตัวนี้น่ะค่ะ
ซื้อ40ยูได้กระปุกน้ำ
ค่ะ เพื่อนก็กับเอี้ยงก็คือบ้าของแถมเหมือนกันแหละค่ะ ถ้าถึงไปด้วยกันได้ตรงนี้ <chuckles> <laughs> ยอมซื้อเพื่อจะเอาของแถมนี่แหละค่ะ จะคุ้มไหมคะเราก็มาบูธชาแนลเราอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นชิเชโดนะคะ วันนี้ไม่อยากจะมีคนเลยนะคะ เรามาเราก็มาถ่ายความสวยงามของเซตนี้ดีกว่านะคะ นี่แหละค่ะ ค่ะตอนนี้ก็มาอยู่ที่หูฟังบลูทูธนะคะ ยังว่าต้องได้ซื้อแท้นี่แหละค่ะแต่ไม่จะเอายี่สีไหนนะคะ
สีชมพูที่เหมาะกับเธอ
จ้ะเพื่อนเห็นไหมคะ
แต่สีนี้เราชอบแต่ว่าก็เหมาะกับเธอ
สีนี้จะสวยกว่าแต่สีชมพูมันแป๋นไปนะคะเพื่อน
ไม่ไม่ฉันชอบให้เธอใส่สีชมพูไง
ก็อันนี้ไม่ชมพูเหรอคะ
ไม่สีนี้สีม่วง
เอาค่ะไป
มันคึงกับโทรศัพท์
อ๋อ โอเคค่ะ
แต่ว่าสีนี้มันสวยมันเหมาะกับเธอ
สงสัยว่าจะได้เสียตังค์แล้วล่ะค่ะ คาดว่า
กูก็ว่าอย่างนั้นเลยจ้ะเพื่อน
เพราะว่าดูมานานแล้วนะคะ เราจะทดลอง นี่แหละค่ะเดี๋ยวนะคะยังเรื่องเสียตังค์นี้ยังแป๊บเดียวค่ะ ไม่คิดนานค่ะ
Telling me salty with this.
ไม่คิดนานเลยนะคะเนี่ย แล้วนี่ก็กำลังจะลงบันไดเลื่อนไปที่ร้านไฟตุรินะคะ นี่แหละค่ะ ระหว่างนี้ก็ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ทุกที่นะคะ จะเริ่มเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ ประดับประดาสวยงามหมดแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะ นี่ชั้น2ใช่ค่ะ เราก็จะเลี้ยวขวามือนะคะ เพื่อ มาร้านนี้แหละค่ะ